รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นและรางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์อัมพร พินะสา ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ สิบแปด คณะศึกษาศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายกอบชัย สังสิทธิสวัสดิ์ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ สิบเก้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศด้านวิจัย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อลิสราเรืองแสง ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ ยี่สิบสอง คณะเทคโนโลยี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ศาสตราจารย์ สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศด้านวิชาการ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดารุดี จงอุดมการศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ สิบสอง คณะพยาบาลศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ศาสตราจารย์ทางการพยาบาล การพยาบาลครอบครัว คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศด้านบริหารจัดการ นายแพทย์วิทูล ด่านวิบูลย์ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ สิบแปด คณะแพทยศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศด้านวิชาชีพ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุไรพันธ์ เจนวานิชยานนท์ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ สิบสี่ คณะพยาบาลศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อธิการบดีมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศ ด้านส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุดารัตน์ หอมหวน ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ ยี่สิบแปด คณะเภสัชศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศด้านพัฒนาสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ นางสาวสกุณา สารนันท์ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ ยี่สิบสี่ คณะเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร เขต ห้า รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศ ด้านส่งเสริมศิษย์เก่าสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศ นายอรรถพล เล่าขจร ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ สิบสี่ คณะศึกษาศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และเจ้าของบริษัทเทียนเฟือก แมนูแฟคเจอริ่งแอนด์เทรดดิ้ง จำกัด ประเทศเวียดนาม และบริษัทอวนไทยเวียดจอยสต็อกคอมพานี รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศ ด้านส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย นายกวีอารีกุล ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรุ่นที่ สิบเก้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าการการประปานครหลวง นักศึกษารางวัลเชิดชูเกียรติ ศรีกาลพฤกษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มอบแก่นักศึกษาปัจจุบัน นายปวี พัฒนาวิสิทธิ์ นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชั้นปีที่ห้า